ที่จะมารีวิวของเล่นทางฝั่งเก่าหรืออะไรผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้ ไปเลยครับ อ่ะสัญญาณ โทรศัพท์แย่มากหลุดหน้าร้านสัญญาณไม่ดีนะครับหน้าร้านสัญญาณไม่ดีนะก็เลยเดินเข้ามาในร้านก่อนนะครับก็ยกไลฟ์จากดองดองกิมาอัปเดตของเล่นกันที่เดอะกัน บ้างครับใครอยู่ช่วยไงบ้าง วันนี้ทุลักทุเลมากครับอันนั้นก็ไม่ผ่านมาที่นี่ก็เจอสัญญาณแย่อีกอ่ะเอาเป็นว่าก็จะพยายามไลฟ์อัปเดตให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับถ้าคลิปนี้สัญญาณไม่ดีภาพไม่ชัดหลุดหลุดติดติดบ้างก็ ขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับไม่พร้อมในหลายๆอย่างนะส่วนหนึ่งก็ไม่ใช่เพราะผมนะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ดองดองกิเขาไม่อนุญาตให้ไลฟ์นะเราก็เลยยกไลฟ์กันมาที่ The gundam Base นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตของกันคร่าวๆนะว่า มีของอะไรมาลงบ้าง ไปดูกันเลย มาในโซนของ Limited ก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ด้านนี้นะ สัญญาณถ้ามันขาดขาดหายหายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มา นี่ กล่องแรกนี่เป็น ตัวอะไรเนี่ย L Strike นะครับนี่ สวยอยู่นะ เมื่อกี้ผมมายืนดูอยู่เนี่ยอยากได้เหมือนกันนะสวยอยู่นะ ตรงเนี้ยถ้าภาพไม่ชัดหรือมันมัวเนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ไฟนะไม่ได้เป็นที่กล้องนะครับลองหลายที่แล้วนะลองหลายตัวด้วย นี่ตัว L Strike ก็เป็นอย่างนี้นะสวยนะครับสวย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 สีขาวเป็น สัญญาณอาจจะติดดับดับติดติดดับดับหน่อยนะครับต้องขออภัยมานะตรงนี้นะ ราคาอยู่ที่ 1,809 ไลฟ์เนี้ยผมจะ เดี๋ยวถ้าใคร ดูเนี่ย เดี๋ยวรอดูย้อนหลังก็ได้นะ ตัวสีชมพู ที่ราคาจังบาทV2 อยู่ที่ 6,700 กว่าบาทนะครับนี่นะ เราก็มี Strike Freedom นี่อันนี้เป็นสีเงินนะ สีเงินทั้งตัวเลยนี่ แล้วก็เป็นตัว Clear Color นะครับ นี่แล้วก็มีตัว Trans-Am นี่ แต่เป็นโอไลเซอร์ Trans-Am นะครับแล้วก็มีบา บิวครับมา ที่กันดั้มเบสใช่ไหมลงสถานีสยามแล้วที่ สยามเซ็นเตอร์ แล้วเดินมาทางฝั่งสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับชั้นหนึ่งนะเดินตรงมาทางฝั่งสยามดิสคัฟเวอรี่เลยก็จะเจอ The gundam Base นะครับ นี่ คู่นี้เป็นคู่ limited ตัวนี้มานะชินันจู เนโออะไรวะ นี่ แล้วก็เป็นตัวนี้นะครับมีฐานกันดั้มเบสนะราคา800 บาท แล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นซากุนะ นี่เป็นมี ชองนี่ชองเคลียร์ใสนะครับ ตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่นะแต่ราคามันแรงจังเลยนะ นี่ อ่ะมาดูด้านนี้บ้างเซตันทรีนะ นี่ด้านนี้เป็นปู่นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนย้อนหลังน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าสัญญาณที่นี่เลวร้ายมากเลยอ่ะ เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยว นี่ก็เป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้สนใจนะ ฮายาคุชิกินะครับ Go Version นะ 1,600นะครับสำหรับตัวนี้นะ สีทองนะครับสีทองนะ นี่ แล้วก็มีแก๊งนี้นะครับ คอกันดั้มทั้งหลายแหล่นะ แล้วก็ ชินันจูนะครับภาคนาราทีนะสีเงินเงินนะสวยอยู่นะ นี่ แล้วก็มี RG Wing Clear Color นะครับแล้วก็มี Style Rogue นะ นี่ อยู่ตรงนี้นะ ฮัลโหล こんにちは ขอบบังสวัสดีครับมีคนญี่ปุ่นทักมาด้วย นี่ตัวเนี้ยอยากได้เหมือนกันนะ V2 Assault Buster สีสวยมากดีมากแต่ราคาก็แรงมากด้วย เดี๋ยวไว้มีบุญนะครับเดี๋ยวไว้มีบุญนะ มา ด้านนี้ก็จะเป็น RG นะครับ เอาไม่ใช่เป็น RG เป็น High Grade นะ เป็น Destiny Gundam นะนี่ Perfect Coating นะ Special Coating นี่ MG WO ตัวไหนครับ MG WO ตัวไหน ครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ 2,925 บาทนะครับถ้าเป็น Limited ตัวนี้นะ Double O ตัวเขียวกับส้ม Double O เขียวกับ ส้ม อ๋อ หมายถึงว่า MG ตัว Dynamax กับ Helios เหรอ โอเค เดี๋ยวพาเดินดูให้นะครับ แต่ว่าบอกก่อนนะว่ามันทุรักทุเลหน่อยนะครับ สัญญาณมันไม่ดีเลย
ตั้ง Wi-Fi มันจะดึงมั่วซั่วเลย
ไม่ได้ใช้ครับ
ใช่อ๋อใช่ครับตรงนี้ครับโซนตรงนี้ บอดโทษครับ
โอ้นี่ผมตั้งแต่หน้าร้านมาเลยเนี่ย
อับสัญญาณ
โอเค นี่ ลดนะครับ นี่ 10% นะ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู ไม่รู้จะมีไหมนะสำหรับตัว Helios กับตัว Dynamax นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น SD World Hero นะครับ นี่ ก็โอเคนะ มี เด้ด้วยนะครับ อากะนะ แล้วก็อาเซนนะครับ แล้ว ก็ X นะฮะ แล้วก็มี Life Learn Heaven นะ หลุดมาจากไหนเนี่ย นี่ มา ฝั่งนี้เป็น RG Shion นะครับ เป็น RG Shion นะ นี่ แล้วก็เป็น RG Wing เป็น RG Wing นะครับ ด้านหลังผม ก็ เป็นผ้าเป็นของบาบาทอสนะครับ นี่ กันดั้มเบสสยามเซ็นเตอร์ Bangkok Thailand ครับ This here is the Gundam Base Bangkok Thailand. The location is Siam Center, the first floor. พูดถูกปะวะ <laughs> พูดภาษาอังกฤษแล้วอายอ่ะ พูดถูกไหมเนี่ย นี่บาบาทอสก็จะมีพวกนี้นะ นี่แก๊งนี้แก๊งอ้วน อันนี้หายากอยู่นะเนี่ย แก๊งอ้วนเนี่ย นี่ ใครสนใจก็มาสอยได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย ตัวสีชมพูเนี่ย นี่เป็นงาน1:100นะครับ เป็นงาน1:100นะ มา ตู้นี้เป็นตู้ของ Double O นะครับ แต่ว่ามันเป็น high grade นะฮะ นี่ มี Exia มี Quanta มีโอกันดั้ม มีเฮลิออส เฮลิออสปะวะ นู่นนี่นั่น มี high grade นะ โอ้ผมย่อไม่ได้นะครับ เมื่อวานผมเล่นขามา ผมปวดขามาก แล้วก็ด้านนี้เป็น1:100นะ คารามิตี้นะครับ คารามิตี้นะฮะ นี่ส่วนด้านนี้ เป็นงาน high grade นะครับ ของภาคซีดนะ มีซีสมีตัวลูกกระจอกในซีสตาเกเซอร์ด้วยเนี่ย ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนตัวนี้นี่ถ้าใครยังไม่ได้นะอันนี้ก็แอบแรอยู่เหมือนกันนะครับนานๆถึงจะมีสักทีนะฮะ แล้วก็ Blue Duel นะครับ Blue Duel สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อด้านล่างมีเสียเซลล์อยู่2ตัวนะครับนี่ ออกตัวก่อนนะครับไลน์นี้อาจจะตะขุกตะขากสัญญาณไม่ดีนะครับเมื่อกี้คุยกับน้องแล้วเขาบอกว่าตรงจุดนี้สัญญาณเน็ต ขอใช้คำว่าเชี่ยมากๆ นี่ตู้นี้เป็นของ Gundam Seed นะครับ ใครหา high grade ของ Gundam Seed ตัวไหนอยู่ก็มาดูได้นะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะ นี่มี Providence ด้วย Providence ว่า Providence พูดเป็นยาสีฟันอีกแล้ว นี่ หาตัวไหนอยู่มาดูได้นะครับมาดูได้นะสวัสดีครับ นี่ส่วนด้านนี้ เป็นงาน high grade นะครับภาคกันดั้มบิวหลายแหล่นะบิวทั้งหลายแหล่ หากันดั้มบิว โอ้นี่ Shining Breaker โอ้ยยังเราไม่ได้ นี่ Shining Breaker ตัวนี้แอบแลอยู่นะครับ นี่แล้วก็นี่ก็มีนะ ตัวนี้ก็แอบแลนะครับ ใครหาอยู่นี่ตัวนี้ก็สวย มีของนะครับมีของก็มาดูได้ที่ร้าน The Gundam Base ที่สยามนะครับ ใช่ครับใครทันจองที่ Shopee บ้างเอ่ย ผมโดนไป3ตัวนะครับตระกูลไรเดอร์ทั้ง3ตัวเลยนะ White Rider Black Rider แล้วก็ Crystal Rider นะฮะ นี่อันนี้เป็นของภาค Wing นะครับเป็นตัวของภาค Wing นะ แต่เป็นงาน high grade นะครับ เราก็เป็น SD World Hero นี่ ตัวเก่าๆก็มีนะ ใครหาตัวเก่าๆตัวไหนอยู่ก็มาดูได้นะครับ MG Seed เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาวนไปนะครับค่อยๆไหลไปนะ อันนี้เป็นภาค Build Driver นะครับนี่ Fake News ก็มีนะมี Fake News Fake News มีนะ Fake News มีครบเลยอ่ะปีกกับตัวนะครับนี่ใครยังไม่มี Fake News นะครับ นี่ มีครบเลยซื้อตัวนี้ไป โอ้โห อยู่ผิดมุมผิดจังหวะไม่ได้เลยสัญญาณไปหมดเลยนะฮะ ด้านนี้เป็นงาน high grade นะ นี่ตัวนี้นะครับ Delta Gundam นะ ต้องขอบอกนะว่าคลิปนี้ไลฟ์นี้สัญญาณอาจจะติดติดขัด นะ นี่ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองนะ จริงครับ ต้องขออภัยมานะตรงนี้เลยนะ คือผมไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะ เพราะว่าไลฟ์แรกก็ล่ม แล้วก็ปิดเครื่องรีเครื่องทุกอย่างแล้ว ก็เลย ที่จุดเนี่ยเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ จริงครับหมุนบ่อยครับหมุนบ่อยจริงๆครับก็เลยถึงบอกว่า ใครขัดใจแนะนำดูย้อนหลังจะดีกว่านะครับเพราะว่ามัน อ่ะ นี่อันนี้เขาบอกเลยนะว่าผมเปิด สถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เลยนะ ของค่าย AiS นะครับของค่าย AiS นะ บอกเลยนะครับอ่ะมารีบดูก่อนที่มันจะหมุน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 มากไปกว่านี้นะ ในส่วนของ Gundam Seed นะ ก็จะมีนี่ ใช่ครับสัญญาณเน็ตไม่ดีมากๆเลยครับ สัญญาณเน็ตไม่ดี มากๆเลยผมเปิด 5G ใช้ 5G ครับไม่ drop speed ด้วย อ่ะ มี Beach มี Duel มีบัต ดัมนะครับใครหาอยู่มาดูได้นะมีของลงนะครับมีของลงอยู่นะ ในส่วนของ Double O จับเลยแล้วกัน ใช่ครับเน็ตเมกาดีกว่าเยอะแยะ เลยครับ คือเอาจริงๆนะผม complain ไปที่ AIS แล้วก็เขาบอกว่าเน็ตเขา บอกว่าเน็ตเขาไม่มีปัญหานะครับแต่เนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ย MG ที่เห็นของ Double O เป็น ซอส มีเห็น Helios เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นของกันดั้ม ซีดก็จะเป็นBlue Flame นะ SK Blue Flame นะฮะ นี่ PG มา PG ที่มีอยู่อุ๊ย เขาถ่ายอยู่นะครับเรา ดูไกลๆแล้วกันPG ที่เห็นอยู่นะครับ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร เหรอครับ 13 Pro Max 1 TB ครับ คงไม่ดีอะครับผมว่า โทรศัพท์ผมมันกากอะครับใช้แค่ iPhone 13 Pro Max เองฮะ สัญญามันก็เลยรับสัญญาณไม่ดีนะครับ พอดีในโซนของ PG เขาถ่ายทำกันอยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนละกันมีใครอยากดูอะไรไหมคือจะได้พาเดินเจาะเลยดีกว่า เพราะว่าพาเดิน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 สัญญาณเน็ตมันก็ติ้ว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 นะครับเกรงใจนะ นี่ในส่วนของมุชะมีตัวนี้มานะ ตัวสีแดงนี่ฮะ ตัวนี้นะ นี่ Victory ไดโชกุนตัวนี้นะครับ รุ่นเก่านะ ตัวใหญ่อลังการนะครับ ซีรีส์กันดั้มซีดเมื่อกี้ส่องให้ดูแล้วนะครับที่เห็นนะมี Blue Flame Blue Flame นี่ดูตรงนี้ก็ได้ มี Beach มี Duel เอ้ยมี Butter มี Duel มี Infinite Justice นะฮะ เอ้ยไม่ใช่นี่ Aegis ตัวนี้ Aegis นะครับ แล้วก็หลักๆ ด้านหน้าก็จะเป็นตัว Destiny Gundam ในส่วนของ PG ในส่วนของ PG ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหมครับขออนุญาตนิดนึงนะครับ ในส่วนของ PG เป็น Wing Gundam แล้วก็เป็น Mark II เป็น Mark II นะครับ แล้วก็เป็นตัวStrike Freedom Gundam นะครับนี่นะ แล้วก็มี Strike Gundam นะครับ Strike จังบาท 7,000 นะครับสำหรับ Strike นะ ไม่ลืมโทรศัพท์นะครับ ในส่วนของ Perfect Grade น่าจะมีประมาณนี้นะครับ นี่มี Wing ปีกมุก มี Mark II มี Strike Freedom แล้วก็เป็น Strike นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ มา ในส่วน Master Grade ตัวอื่นเหรอ มีเนี่ย F91 นะที่น่าสนใจนะครับ มี F91 ที่น่าสนใจนะ นี่มี ตัวนี้นะ ที่มา นี่ 4 ตัวครบเลย เนี่ย Beach Butter Duel นะ
ตัวนี้ก็ยังไม่มีหรอก
นี่ แล้วก็ <laughs> พี่เขาทนไม่ได้เพราะมันกลับหัว นี่ แล้วก็มีชูปิเกอร์ มีVictory 2นะครับ แล้วก็ Master Asia Master Gundam นะครับ ราคากี่บาทครับ ราคาอะไรเอ่ย ราคาอะไรเอ่ย ราคาอะไรเอ่ย
ครบไหมเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ Mark II PG เหรอ Mark II PG 7,500 บาทครับ 7,500 นะ นี่ ตัวนี้ 7,500 ตัวนู้น 7,000 ลด น่าจะลดอีก 30% นะครับ บีชกันดั้มโอเคไปดูที่บีชกันดั้ม บีชอยู่ที่ 2,000 ครับ บีช 2,000 ดูเอล 2,000 เอ้ยบีชกันดั้มบัตเตอร์ 2,000 ดูเอล 2,001 ตัว Aegis อยู่ที่ 2,400 ครับแพงสุดคือ Aegis นะ 2,400 ครับ นี่ ขอบอกว่าครบนะอันนี้ครบนะที่นี่นะ แต่แก๊งของดับเบิลหมุน โล่งเลยใช่ไหมฮะ มีข่าวดีมาบอกวันนี้พี่เขาบอกว่าสัญญาณที่นี่มันล่มนะครับแต่ Exia แล้วก็ควอต้านะครับ ควอต้าทรานสปอร์ตธรรมดานะเหลือแค่นี้นะครับ ในส่วนงาน1 ต่อ 100
แต่จริงๆไม่ต้องแช่ก็ได้นะ ลองเลย
สมัครสมาชิกวิธีการสมัครสมาชิกง่ายมากครับมาถึงที่แล้วก็สแกนแค่นั้นเองแล้วก็ใช้สิทธิ์สมาชิกได้เลยนะนี่ ในส่วนงาน1 ต่อ 100นะ1 ต่อ 100มีครบนะ แก๊ง Double O งาน1 ต่อ 100มีครบ ครบไหมไม่ครบขาด Exia นะครับ นี่ก็จะมี ไม่ใช่ไดนาแมสด้วย เป็นอะไรเนี่ย นี่เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชิล เอ้ยไม่ใช่เป็นเวอร์ชิลเป็นเซราวี นี่ ใช่ครับสมัครในไลน์หน้างานได้นี่มีแคริออสนะฮะแคริออสร่าง1ร่าง2เลยนะ นี่ โอ้อันนี้เป็นงาน1 ต่อ 100นะครับอันนี้ที่ส่องอยู่นี่ นี่ ใครที่หางาน1 ต่อ 100ต่ออยู่นะครับตรงนี้มีเยอะเลยนะ นี่มีเวอร์ชิลงานเก่าด้วย งานนี้แตกเกาะได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวตรงกลางเนี่ยต้องถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนเอานะครับ ถ้าใครชอบความคลาสสิกก็ลองงาน1 ต่อ 100ตัวนี้ได้นะ นี่แล้วก็มี Double O กันดั้มนะครับ คิดว่าในส่วน1 ต่อ 100เนี่ยตัวของภาค2มีครบหมดทุกตัวนะครับ ในแก๊ง Double O นะครับ1 ต่อ 100ในของภาค2เนี่ยมีครบทุกตัวนะ มี Double O มีเซราวี มีซิลูเดิมซิลูดิมซิลูเดิมนั่นแหละ แล้วก็มีตัว ไหนแล้ววะตัวบนตัวล่างเนี่ยที่อยู่ภาค2จำไม่ได้ นั่นแหละครับนี่ สำหรับงาน1 ต่อ 100นะครับ มา ดูทางนี้บ้างก่อนที่จะหมุนอีกรอบ ตรงนี้เป็นงาน1 ต่อ 100บาบาทอสนะครับ พอดีน้องเขาถ่ายงานอยู่นะครับเราเกรงใจนะเราหลบก่อน ส่วน Gundam Universe เราก็ที่นี่ก็มีอยู่นะ โอ้โหถาม MG ราคาถูกสุดยากจัง เอาอย่างนี้ดีกว่าตั้งงบมาเลยครับว่า MG ที่คุณต้องการงบเท่าไหร่ครับอย่างนี้ดีกว่า แล้วด้านนี้เป็นงานของ SD นะครับนี่มีมุชะเก่าๆรีกลับมาด้วยนี่ ใครเก็บงานมุชะอยู่นะ นี่ ได้ครับถ้าด้านหน้าสัญญาณมันไม่ล่มมากผมจะแวะดูตู้กาชาให้นะ แล้วก็มีร้านยูเมยะข้างๆด้วยเพิ่งเห็นว่ามีร้านยูเมยะนะนี่ ที่นี่มีทั้ง G40 นะแล้วก็มี Beyond ด้วยนะG40 ก็มี Beyond Global ก็มีนะ ใครที่ยังไม่ได้เก็บ2ตัวนี้ก็แวะเวียนมาดูได้นะครับ มา ส่วน นี่ งาน next นะครับ next age นะนี่มีคู่นะ แต่ไม่ได้ลดราคานะพรุ่งนี้ไม่ลดราคานะครับลดแต่กันดั้มนะ ก็จะเป็นตัว ไซแอนด์เฟเรโลเป้นะครับไซแอนด์เฟเรโลเป้นะฮะ ส่วนกันดั้มยูนิเวิร์สที่เห็นเลยก็นี่ อันนี้เป็นเดสไซ ข้างบนเป็นเอ็กเซียเป็น Heavy Arm เป็น Freedom นะครับ มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะ มีจินนะมีจินนะ ใครที่หาจินอยู่ก็มาดูได้นะครับ น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะ มีใครจะให้ดูงานอะไรอีกไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะหนีไปส่องตู้กาชาปองข้างหน้าแล้วนะ เพราะว่าแอบอยู่ข้างในมัน สัญญาณมันกระตุกกระตักกระตักกระตุกเยอะมากเลยนะครับ แถวนี้ปิดไลฟ์แล้วนี่คงต้อง โทรไปปรึกษา AIS เหมือนกันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะ มา อยากได้วิงปีกนกมาเล่นโม ร้านเฮียหมี MG ชินากุคืออะไรตัวไหนอะชินันจูเหรอ MG ชินันจู ชินันจูเห็นนะเห็นอยู่นะ แล้วก็ อยากได้วิงปีกนกมาเล่นโมร้านเฮียหมีมีขายไหมครับ อ๋อร้านเฮียมีขายไหม ร้านเฮียมีวิงสโนครับร้านเฮียมีวิงสโนนะ เชมจีชินันจู ชินันจูอยู่ยูนิคอนเนาะ ยูนิคอนMG ชินันจูไม่มีนะครับ ไม่เห็นนะมีแต่ตัวริม เมื่อกี้น้องพนักงานมาบอกแล้วครับว่าเหมือนกล่อง AIS มันมีปัญหา กล่อง AIS ไม่เจอก็เลยซ่อมไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ก็ complain ไปอีกทีครับว่าเน็ตเขา น้องตัวเงินตัวทองมาก ๆ เลยครับมันแย่มาก กันดั้มวิงงาน1:100เหรอครับ นี่ใครยังไม่มีนะ RG Sasabi นะ RG Sasabi หูตัวแรๆมีเยอะครับ หายากๆมีเยอะเหมือนกันนะ มาก นี่มีแต่ตัวงาน high grade นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย งาน1:100ไม่มีนะ มีแต่ตัวงาน high grade นะครับ มีแต่ตัวงาน high grade นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ อ่ะ น่าจะประมาณนี้เนาะ นี่แล้วก็มีกันดั้ม X High Grade นะครับ นี่ นี่ไง อันนี้มีงาน1:110มีงาน1:100นะ กันดั้มวิงนะ มีพวกนี้นะครับ นี่ ที่เห็นอยู่หน้าตู้ตรงนี้นะครับ นี่ แต่มี ครับ แนะนำว่า ใครรอดูไม่ไหว รอดูย้อนหลังดีกว่านะ มันจะได้สคริปต์ตรงที่มันหมุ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 นได้เนาะ อ่ะ โอเค ในนี้ก็ตามนี้แล้วกัน ไปเดี๋ยวผมพาไปส่องดูตู้กาชาข้างหน้านะครับ ไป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  อึบอึบอึบ ขอบอก เน็ตมันติ้วติ้วซะ จน โอ้ย มาเราไปดูตู้กาชาข้างหน้ากันนะ จริงๆอ่ะอีกเหตุผลหนึ่งผม ไม่ค่อยอยากจะมาไลฟ์ที่กันดั้มเบสก็คือเรื่องเน็ตนะครับ เน็ตแย่มาก แต่เดี๋ยวคง complain ไปที่ AIS นะฮะ อ่ะ มา นี่ครับ ตู้กาชา ด้านหน้าร้านกันดั้มเบสนะครับ นี่ ตู้แรกเรื่องอะไรอ่ะ <coughs> อันนี้ไม่รู้นะ ตู้ที่สองเป็นโปเกมอนนะครับ นี่ด้านล่างเป็นชินจัง เป็นนกเพนกวิน เป็นโตเกียวรีไวท์ ใช่ไหม แล้วก็ดาบพิฆาตอสูร ก็เป็น คาเมนไรเดอร์เซเบอร์ แล้วก็คาเมนไรเดอร์เซโรวันนี่ อันนี้เรื่องอะไรอะครับ อันนี้ไม่เคยดู มีลูฟี่ มีไมเมโลดี้ มีดราก้อนบอล อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะฮะ มีชินจัง มีโดเรมอน มีกันดั้ม มีสัตว์มึนเนี่ยไอเนี่ยผมเรียกสัตว์มึนอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะ มีน้องตาย มีแก้วไม้โอ้ยอันนี้หมุน โอ้ยโอ้โหนี่หมุนน่ากลัวมาก นี่หมุนหมุนยาวเลยนะครับ นี่มีวาตาลุ มีเมคาเมนไรเดอร์ นี่ มีชินจัง มีน้องหมีมึน มีคาบี้ ไปต่อได้แล้วนะ มันล่มระเนระนาดล่มยาวมากนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะ ทางที่ดีคลิปนี้ควรดูย้อนหลังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขออภัยเรื่องสัญญาณนะครับ ผมใช้เน็ต AIS นะครับ โทรศัพท์ที่ใช้คือ เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์เดี๋ยวมีไลฟ์ที่เมกาพลาซ่าปกตินะครับ วันนี้ยังไงก็ <laughs> NT กลางไม่ไหวแล้วครับยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันหนูมันหมูทีเลยเหรอ <laughs> แรงไหมล่ะโอเคครับขอบ